ยามค่ำคืนที่ฝนพรำ ร้านของชำเก่าๆ ที่ไฟกำลังกระพริบวูบวาบ มะลิ เธอได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหูเธอทุกวัน ทั้งที่เธอนั้นอยู่ร้านคนเดียว เสียงนั้นพูดคำเดิมซ้ำๆ ของที่ไม่ใช่ของเรา เธอห้ามเอาไปนะ มะลิ เธอเป็นพนักงานสาวในร้านของชำ เธอดูเงียบๆและใจดี มะลิสนิทกับพีระ ชายที่มีครอบครัวแล้ว และมักจะแวะมาซื้อของที่ร้านทุกวัน พีระมักจะรับฟังมะลิระบายในวันที่เธอเหงา ความใกล้ชิดอันเล็กน้อยนี้ จึงเริ่มเปิดประตูให้กับหัวใจเธอ คืนหนึ่ง หลังจากฝนซา มะลิเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าร้าน สายตาเย็นเฉียบเหมือนกำลังจับผิดใครบางคน ของในร้านเริ่มหล่นแตกเอง ไฟดับเอง และเสียงกระซิบนั้นก็ดังชัดเจนขึ้น วันนี้พีระไม่ได้มาซื้อของที่ร้าน มะลิเห็นเงาหนึ่งยืนอยู่ใกล้กับตู้แช่ และเสียงกระซิบเบาๆว่า เธอไม่ได้แย่งคน แต่เธอแย่งความสงบของตัวเอง เงานั้นค่อยๆชี้ไปที่กระจก สะท้อนให้เห็นภาพของมะลิที่ดูเหมือนอิดโรย ราวกับกรรมกำลังตามทวงหนี้ เช้าวันถัดมา มะลิตัดใจจากพีระ เธอไม่รับสาย ไม่เปิดประตู และเธอเลือกคืนความเงียบให้ชีวิตตัว เสียงกระซิบนั้นค่อยๆจางหายไป เงานั้นก็ไม่กลับมาให้เห็นอีก เพราะเมื่อใจเธอหยุดล้ำเส้น กรรมนั้นก็หยุดเดินตามเช่นกัน ข้อคิดจากเรื่องนี้ ของใครก็ควรเป็นของเขา ความสุขที่ยืมมาล้วนมักต้องคืนพร้อมดอกเบี้ย แล้วพบกันนะครับ